การปลดปล่อยตัวเองและการปรับเทียบใหม่ สวัสดีคุณคนที่รัก ขณะนี้เรากำลังผ่านดาวศุกร์ที่มีพลังพอเท่า หลายคนจะได้รับการกระตุ้นในฐานะช่องทางฮาร์โมนิกของดาวศุกร์ และผู้รักษาโลก เนื่องจากถึงเวลาแล้วที่จะมุ่งเน้นไปที่ภารกิจบนโลกของเราอีกครั้ง หลังจากการปรับเทียบใหม่ และการเคลียร์พื้นที่ เป็นเวลา1 เดือน เราปิดฉากพอเท่ากุมด้วยจันทร์ดับ 29 มกราคม อิทธิพลหลักคือดาวพุธ ร่วมกับดาวพลูโต ซึ่งแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงที่เรากำลังเผชิญ ดาวศุกร์ในราศีมีน ร่วมกับเนปจูนในราศีมีน ดาวศุกร์เป็นตรีโกณกับดาวอังคารถอยหลัง ในกรกฎาคมอีกด้วย การโคจรดังกล่าวจะส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อคุณหลายคนในฐานะทูตของดาวศุกร์ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เป็นสัญลักษณ์จักรวาลอีกประการหนึ่ง ที่แสดงถึงความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด ที่เราสามารถแสวงหาได้หากเราปรับให้สอดคล้องกับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา และยอมจำนนต่อพระประสงค์ของพระองค์ การเปลี่ยนผ่านเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ซึ่งแสดงให้เราเห็นถึงพลังของการเชื่อมต่อกับตัวตนอีกครั้ง เพราะเมื่อเราเชื่อมต่อกับความรักที่เราเป็นอยู่อีกครั้ง เราก็เชื่อมต่อกับกระแสจักรวาลแห่งความเป็นไปได้ที่ไร้ขอบเขตอีกครั้งเช่นกัน หลายคนจะได้รับการเริ่มต้นภายใต้พอร์ทัลแห่งดาวศุกร์นี้ เนื่องจากครอบครัวดาวศุกร์ของเรากำลังสั่งสอนคุณหลายคนให้กลายมาเป็นตัวแทนของดาวศุกร์ที่กลมกลืนกันตามที่คุณมาที่นี่ พวกคุณมีภารกิจบนดาวเคราะห์ในการฟื้นฟูจักระแรกของโลก ซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับตำแหน่งบนโลกที่ได้รับมอบหมาย โดยจักระนี้จะเกี่ยวข้องกับดิน หิน ภูเขา ต้นไม้ และอาจรวมถึงน้ำด้วย หลายคนเป็นผู้รักษาโลกบนดาวศุกร์ พวกเขาเดินทางไปในที่ที่การฟื้นฟูและการรักษาเสถียรภาพเป็นไปได้ ในขณะนี้ เนื่องจากมีช่องทางใหม่ๆ เกิดขึ้นบนโลก ในขณะที่เรายังคงก้าวข้ามขีดจำกัดใหม่ ไปสู่จุดหมายใหม่ คุณหลายคนจะรู้สึกถึงการเรียกร้องของดาวศุกร์ ที่ให้คุณเริ่มก้าวไปในทิศทางใหม่ งานต่างๆจะถูกปลด ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลง และเส้นทางใหม่ๆจะเปิดขึ้นเพื่อต้อนรับการมีอยู่ และความช่วยเหลือของคุณ เพราะทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมากในช่วงเวลานี้ สำหรับเราทุกคนในปีนี้ ข้อความที่เต็มไปด้วยความกระจ่างชัด คำแนะนำที่สูงขึ้น ความเป็นอิสระจากสิ่งที่เคยผูกมัดเราไว้กับสิ่งเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ นิสัย หรือสิ่งใดก็ตาม ที่เกี่ยวข้องกับการจำกัดจิตสำนึกของเราในวัฏจักรใหม่นี้ เราจะฝึกฝนตนเอง ในศิลปะแห่งการปล่อยวาง สร้างวิธีการใหม่ๆในการทำงานกับร่างกาย ในฐานะผู้มีอำนาจสูงสุด และกลั่นกรองความเชื่อเก่าๆเกี่ยวกับการรักษา และความสามารถของพลังส่วนบุคคล เมื่อผ่านช่วงนี้ไป เราจะสิ้นสุดการเคลียร์ที่เราทำมานาน แม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวมากก็ตาม เนื่องจากทุกคนอยู่ในวัฏจักรย่อยที่แตกต่างกัน ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงที่ประสาทสัมผัสที่ไม่ใช่ทางกายภาพจะได้รับประสบการณ์ การเปิดกว้างครั้งใหญ่ เพราะเรากำลังกลายเป็นผู้มองเห็นว่า เราอยู่ในธรรมชาติ กำลังเชื่อมโยงมิติต่างๆ ภายในตัวเรา เข้าด้วยกันอีกครั้ง เพราะทุกสิ่งอยู่ภายใน กำลังนำทาง ภายในมิติแห่งจิตวิญญาณเหล่านี้ เพื่อนำข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของเรา จุดมุ่งหมายอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา และเหนือสิ่งอื่นใด คือการเชื่อมโยง และฟื้นฟู DNA อีกครั้ง และด้วยการทำงานภายในนี้ ความทรงจำทั้งหมดที่ถูกตัดขาดจากเราโดยแท้จริง ก็จะถูกลบออกไป นอกจากนี้ยังเป็นเวลาแห่งนวัตกรรม ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายใน ที่เราทุกคนกำลังประสบอยู่ ไม่ทางใดทางหนึ่ง การยืนยันการเปลี่ยนแปลงนี้ ในช่วงจันดับนี้คือดาวพุธ ในราศีกุม ร่วมกับดาวพลูโต ซึ่งอยู่ในราศีเดียวกัน นอกจากนี้เรายังมีดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ตรีโกณกับดาวพฤหัสในราศีเมถุน ซึ่งเป็นอิทธิพลของจักรวาลที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา ในการปรับสมดุลแก่นแท้แห่งความคิดสร้างสรรค์ และขยายขอบเขตไปสู่การสร้างสรรค์ของเรา นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีความสำคัญมาก ที่ร่างกายจิตใจจะต้องสมดุล และด้วยเหตุนี้ตัวตนของเราจึงมักเป็นสาเหตุหลักของการทำลายตัวเอง เราอยู่ในช่วงสำคัญของกระบวนการยกระดับกายภาพ เพราะทุกอย่างเริ่มต้นด้วยการเชื่อมต่อกับตัวเราเอง กับความรักภายใน เพราะเมื่อไม่มีความรักต่อตนเอง ก็ไม่อาจมีความรักต่อทุกคนได้ การรัก เคารพ และให้เกียรติตัวเอง และจุดมุ่งหมายอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา ถือเป็นสิ่งสำคัญในการเริ่มต้นดูแลผู้อื่น สิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิต และรูปแบบแห่งจิตสำนึกอย่างแท้จริง เพราะพระเจ้าแสดงตนออกมาในรูปแบบต่างๆ มากมาย นี่คือสิ่งที่ชาวดาวศุกร์สอนมนุษย์ ในช่วงเวลาที่เรากำลังระลึกว่าเราเป็นใคร ยิ่งเราให้เกียรติและเคารพต่อวิธีที่พระเจ้าทรงเลือก ที่จะแสดงออกถึงพระองค์เองผ่านเรา แต่ละคนมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งสร้างความสามัคคี ความรัก และความเห็นอกเห็นใจต่อทุกคนมากขึ้นเท่านั้น การดึงข้อมูล DNA และการเชื่อมต่อระหว่างมิติใหม่ ขณะที่เรายังคงทำงานเกี่ยวกับการดึงข้อมูล DNA การฟื้นฟู และการเชื่อมต่อ DNA ของเรา และภูมิปัญญาของมันเข้าด้วยกัน จะพบว่าการเร่งความเร็ว และการบูรณาการที่มากขึ้น เพราะตอนนี้เราพร้อมที่จะรวมเอาความถี่ที่สูงขึ้นแล้ว ในขณะที่เรายังคงฟื้นฟู DNA ให้กลับคืนมาทำงานตามเดิม หลังจากที่มีโปรแกรมไม่เอื้อ แทรกแซง และรูปแบบการจัดการอื่นๆมากมายที่ควบคุมมันมาเป็นเวลานานหลายยุค เราอาจรู้สึกเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ จากนิสัยรูปแบบเก่าๆ และแม้แต่การเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ในนิสัยที่เราไม่เคยคิดว่าเป็นไปได้ เพราะตอนนี้เราพร้อม ที่จะทิ้งสิ่งเก่าๆไว้ข้างหลัง และกลายเป็นตัวเราอย่างแท้จริงต่อไป การยกระดับจิตสำนึก เป็นเรื่องของการทำงานร่วมกับพอเท่าร่างกาย และร่างกายมนุษย์เพื่อปลุกมันตื่นขึ้น จากความหลงลืม เพื่อให้จิตสำนึกของเราสามารถเคลื่อนผ่านกาลเวลา และอวกาศได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม การฟื้นฟูรหัสเวลา ของ DNA ในแต่ละสาย หรืออย่างน้อยก็ใน7สายแรกจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้จิตสำนึกของเราเดินทางผ่านได้อย่างอิสระ โดยนำข้อมูล รหัสแสง หรือการส่งสัญญาณสำคัญอื่นๆ ที่จำเป็น มาช่วยเหลือในระดับที่เราควรทำ นี่คือสิ่งที่ คุณหลายคนทำเพื่อสื่อสาร กับมิติดั้งเดิมของคุณ เพื่อเป็นจุดยึดของมิติที่6และ7บนโลก คุณหลายคนกำลังอยู่ในกระบวนการเชื่อมโยงใหม่ ระหว่างมิติกับเส้นเวลาต่างๆที่มีอยู่ และกับสิ่งมีชีวิตรูปแบบ และพลังแห่งการสร้างสรรค์มากมายที่ช่วยเหลือเราในการเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์ในปัจจุบัน เมื่อเราเยียวยาและฟื้นฟู DNA โครงสร้างและโครงข่าย โลกของเรา ได้รับการเปิดกว้างอย่างมีนัยสำคัญ DNA ของเราจะสามารถผสานความถี่ ที่สูงขึ้นจากโลกแห่งพระเจ้าได้ ข้ามผ่านการเชื่อมโยงปลอมในโลกวิญญาณ และรวมเอาแสงปัญญาและพลังมากขึ้น นี่คือสาเหตุว่าทำไม การเริ่มเชื่อมต่อ DNA ของเราใหม่ จึงมีความสำคัญมาก เช่นเดียวกับการเปิดเสาอากาศ หรือเครื่องส่งสัญญาณ DNA ของเรา เพื่อให้เราจะสามารถรับแสงศักดิ์สิทธิ์ และถอดรหัสได้ นั่นคือเวลาที่ประสาทสัมผัสตามสัญชาตญาณของเรา เริ่มปรับเทียบใหม่ และเรียกคืนการทำงานเดิมกลับมา เนื่องจากเราไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อให้ตัดขาดจากตัวตนของเรา อย่างไรก็ตาม ไม่มีอะไรหรือสิ่งใดที่ต้องตำหนิ เพราะเราได้รับพลังในการสร้างเทมเพลตขึ้นมาใหม่ และเรียกคืนความทรงจำและภารกิจของเรา เมื่อเรารับผิดชอบเต็มที่ หยุดโทษผู้อื่นหรือสถานการณ์ต่างๆ มุ่งเน้นไปสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ คือตัวเราเอง ร่างกายของเรา ทุกสิ่งก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง จัดเรียง และแสดงออกมาอย่างสมบูรณ์แบบตามสิ่งที่เราเป็น และสิ่งที่เราปรารถนา เพราะขณะนี้เรากำลังปลดม่านที่เราแบกไว้เป็นเวลานาน และเปิดตัวเองเพื่อรับสิ่งใหม่ๆ หลายคนกำลังถูกกระตุ้นด้วยการทำงานภายใน โดยเคลื่อนตัวเข้าสู่ย่านความถี่ใหม่ของการสร้างสรรค์ออกจากระนาบวิญญาณ และเคลื่อนตัวเข้าสู่มิติที่ 5 และ 6 ด้วยเหตุนี้ คุณจะได้รับความสามารถทางประสาทสัมผัสต่างๆมากมายกลับมา เช่น โทรจิต ความทรงจำจากภาพ การสื่อสารในอนาคต ซึ่งมักจะมาจากนิมิตของตัวคุณที่ขนานกัน หรือสิ่งใดก็ตามที่คุณอาจได้รับ ซึ่งจะช่วยให้คุณเปลี่ยนแปลงปัจจุบันและเส้นเวลาในอนาคตได้ ด้วยเหตุผลบางประการ คนอื่นๆจะตื่นขึ้นจากความสามารถในการได้ยิน รับรู้และรู้แจ้ง ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเมื่อคุณปลุกให้มิติต่างๆในตัวคุณตื่นขึ้นและทำงาน เกี่ยวกับการยกระดับกายภาพ เนื่องจากการเปิดพอร์ทัล DNA และร่างกายของเรามีความจำเป็น ไม่ว่าคุณจะกำลังปลุกหรือจดจำอะไรอยู่ วิธีการนำทางที่ชัดเจนที่สุด คือผ่านความรู้สึก และเราทุกคนสามารถยอมรับความรู้สึกของตนเอง โดยปล่อยวางจากจิตใจ เพื่อรู้ว่าเรารู้สึกอะไร ได้รับอะไร และอะไรที่เป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ต่อเราเลย ทุกคนล้วนเป็นทูตสวรรค์ และผู้สื่อสารอันล้ำค่า คนทุกคนมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว ดังที่ฉันพูดเสมอว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงทำซ้ำพระองค์เองภายในการสร้างสรรค์ พระองค์ไม่สิ้นสุด และคุณก็เช่นกัน รักตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง และพระเจ้าแสดงผ่านตัวคุณ ทำงานของคุณต่อไปในทางกายภาพ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น จงเป็นตัวของตัวเอง เพราะการเป็นตัวของตัวเอง จะทำให้คุณรู้สึกถึงเอกลักษณ์ และพรสวรรค์ของตัวคุณเอง ในความรักที่ไม่สิ้นสุด เรารักคุณเสมอ